รีวิวขาตั้งมือถือค่ะ อันไหนน่าใช้ อันไหนน่าทิ้ง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ฝนฝนคุณแม่สายไอที วันนี้ฝนฝนก็จะมารีวิวขาตั้งมือถือเลยค่ะ อันไหนน่าใช้ อันไหนน่าทิ้ง เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ อันแรกเลยค่ะ อันนี้นะคะ เป็นของ yunteng นะคะ คือจริงๆเนี่ยเขาก็จะมีตัวฐานรองตรงนี้เป็นแบบเหมือนยางบางๆให้นะคะ แล้วมันก็ขาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ขาตั้งอันเนี้ยก็คือตั้งได้แค่ระดับเดียวนะคะ เอียงไม่ได้นะคะ ได้ระดับเดียวแบบนี้เลยนะ ตั้งขึ้นได้ไหมคะ ไม่ได้เหมือนกันนะคะ อันนี้นะคะฝนฝนปลื้มค่ะ สั่งวันเดียวก็ได้แล้วนะคะ ซื้อมา สี่สิบสี่ บาทเองค่ะ ของจริงนี่คือไม่ใหญ่นะคะ ถ้าเทียบกับมือถือ พกมือถือได้พกอันนี้ได้ แล้วคืออันนี้ดีงามมากค่ะเพื่อนๆ ดีตรงไหนรู้ไหมคะ ปรับปึ๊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 บ เขาปรับระดับได้ด้วยนะคะ แล้วเขายังปรับอย่างนี้ได้อีกนะคะ คือเขามีความแน่นน่ะ แล้วตรงนี้นะคะก็เลื่อนขึ้นมาได้อีกนะคะ ปรับความสูงได้ นี่ปกติถ้าเราวางมือถือแนวตั้งแบบเนี้ย เราก็จะชาร์จแบตไม่ได้นะคะ แต่อันเนี้ยเขาสามารถที่จะชาร์จแบตได้เลย ฝนฝนก็เห็นยูทูบเบอร์บางคนนะคะ ซื้อแบบนี้มา แล้วก็เอามารีวิวมือถือ ก็คือตั้งมือถือแบบนี้ แล้วก็ถ่ายแพนมือถือไปนะคะ อันนี้นะคะ ฝนฝนก็ซื้อมาประมาณ ห้าสิบ บาทค่ะ นี่แบบนี้นะคะหรือเราจะเลื่อนลงไปทีเดียวเลยก็ได้อ่ะสมมติว่าเราจะปรับระดับกลางๆนะคะ ซื้อขาตั้งอันนี้มานะคะ เขาแถมอันนี้ให้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาลองใส่มือถือกันเข้าไปนะคะ อ่ะเขาจะปรับแบบนี้นะคะ ในโฆษณานะคะ ล่วงค่ะ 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 แบบนี้ไม่ได้นะคะ ล่วง ต้องค่อยๆนะคะ ลองหมุนหมุนซ้ายหมุนขวาดูนะคะ ถ้าสูงมากกว่านี้แบบนี้ก็คือตั้งไม่ได้แล้วนะคะ ล่วง balance ไม่ดีนะคะ เราก็ปรับมาแบบนี้นะคะ อันนี้เราก็จะปรับความสูงไม่ได้นะคะ ลื่นค่ะ เห็นไหมคะ ถ้าเราต้องการให้ได้ระยะที่สูงกว่านี้ก็คือเขาจะลื่นนะคะ อันต่อมานี้นะคะ เป็นของ Ulanzi เหมือนกันค่ะ อันนี้จะเป็น tripod นะคะ ถ้าเราวางมือถือแบบนี้นะคะ เขาก็จะดูเตี้ยไปใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นฝนฝนก็จะติดกับอันนี้เลยค่ะ power bank hand grip ของ Ulanzi อันนี้นะคะ power bank อันนี้นะคะ หกพันแปดร้อย แอมป์นะคะ หมุนเข้าไปค่ะน่าพอเราติด power bank แบบนี้แล้วนะคะ ด้านบนเราก็นี่ต่อกับ GoPro ก็ได้นะ สมมติใช้ power bank อันนี้ชาร์จไปได้ แล้วก็ถือถ่ายแบบนี้ได้เลยนะคะ หรือจะวางอย่างนี้ก็ได้นะ Tripod อันนี้นะคะฝนก็ซื้อมาประมาณ เก้าสิบเก้า บาทนะคะ ของ Ulanzi ค่ะ ตัวนี้นะคะ ตัวสุดท้ายค่ะ ฝนฝนปลื้มมากตัวนี้เข้ามือถือเลย พกง่ายมาก แล้วแข็งแรงมากของ Ulanzi นะคะ เกือบ สามร้อย นี่คือเขาเป็นแบบนี้ได้ เราจะเซลฟี่ก็ได้ด้วย นี่เห็นไหมเราจะปรับมาเซลฟี่เราก็ได้ แต่ที่ฝนฝนชอบอันเนี้ยก็เพราะว่าเขาปรับระดับได้นะคะ ตอนที่ฝนฝนเนี่ยไปทำคลิป ฝนฝนก็ใช้อันนี้นะคะ แล้วก็ตั้งกับมือถือค่ะ ทำคลิปตอนถ่ายอาหารนะคะ คือได้ระดับอะได้พอดีเลยอะแบบนี้ อย่างนี้ ไม่ไม่งอกแงกงอกแงกอะคือแบบตั้งแน่นอะมั่นใจได้เลยว่าไม่ล้มอย่างนี้นะคะ ทีนี้นะคะเราจะมาดูขาตั้งที่เราไม่ควรซื้อมาเลยนะคะ ซึ่งก็คืออันนี้นี่เองค่ะ คือมันง่อยมากอะค่ะ
อันนี้นะคะฝนฝนก็ซื้อมา สิบสอง บาทค่ะ
เห็นบางร้านก็ขายกัน เจ็ดสิบแปดสิบ บาทนะคะณปัจจุบันคือพังแล้วนะคะ หน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อย่างนี้ ขาเขายืดได้ก็จริงนะคะ ฝนฝนลองใช้กับมือถือแล้วค่ะ ตอนที่เขายังไม่พัง มือถือฝนฝนหล่นตลอดเวลาเลยค่ะ อันนี้เสี่ยงมือถือพังมากเลยนะคะ ก็เลยไม่ใช้
และนี่ก็เป็นขาตั้งที่ฝนฝนใช้ดีก็เลยมาบอกนะคะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะชอบชิ้นไหนใช้ชิ้นไหนอยู่ก็คอมเมนต์บอกฝนฝนได้นะคะ แล้วฝนฝนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะคะ วันนี้ฝนฝนคุณแม่สายไอทีไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ